สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียนไทยกันเถอะกับครูอ๋อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยคืออะไร และเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเขาใช้ทำอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรนะ มีใครทราบบ้างไหมคะ เครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษรนะคะ ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความ เพื่อสื่อสารกับผู้อ่าน ว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการให้ผู้อ่านอ่านข้อความนั้นอย่างไรนั่นเองค่ะ แล้วเครื่องหมายวรรคตอนมีเครื่องหมายอะไรบ้างนะ นักเรียนคงจะเคยเห็นเครื่องหมายวรรคตอนมาแล้วในชีวิตประจำวัน แต่นักเรียนคงไม่ทราบว่าเครื่องหมายวรรคตอนเนี้ยมีชื่อว่าอะไร และมันใช้อย่างไร ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้กัน ไปกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เครื่องหมายแรกนะคะ คือเครื่องหมายนี้เลยค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาคค่ะ หรือที่นักเรียนมักจะเรียกกันว่าจุดนะ เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ เป็นเครื่องหมายที่เราจะนำไปใช้เขียนเป็นตัวอักษรย่อ เขียนหลังตัวอักษรย่อนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า พอพานจุดสศาลาจุดนะคะ วิธีอ่านเราจะต้องอ่านคำเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นพอจุดสอจุด เราจะอ่านว่าพุทธศักราชนะคะ เครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรีย์ หรือเครื่องหมายตกใจที่นักเรียนชอบเรียกกันนะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำอุทานบอกอาการ คำอุทานบอกอาการก็คือคำอุทานที่แสดงอาการตกใจ เสียใจ หรือว่าประหลาดใจนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชโย ฉันชนะแล้ว เราจะเขียนเครื่องหมายนี้หลังคำว่าชัยโยนั่นเองนะคะ เครื่องหมายนี้ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายปรัศนี หรือนักเรียนมักจะเรียกกันว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า question mark นะคะ นักเรียนจะเจอบ่อยๆในภาษาอังกฤษเนาะ เครื่องหมายนี้ใช้เขียนหลังคำถามนะคะ ในปัจจุบันภาษาไทยเนี่ยไม่นิยมใช้กันแล้วนะคะ ยกตัวอย่าง เช่น วันนี้ตื่นนอนกี่โมงนะ เราก็จะใส่เครื่องหมายปรัศนีไว้หลังคำถามนั้นนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่านักขลิขิต แต่นักเรียนมักจะเรียกกันว่าวงเล็บใช่ไหมคะ เครื่องหมายนี้นะคะ ใช้เขียนคร่อมข้อความที่ต้องการอธิบายขยายความเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น วัดพระแก้วนะคะ ในนักขลิขิตก็จะเขียนว่า วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่ออธิบายขยายความเพิ่มเติมว่า วัดพระแก้วเนี่ยชื่อเต็มของเขาคือ วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ เวลาอ่านนะคะจะต้องอ่านอย่างนี้นะคะ วัดพระแก้ว วงเล็บเปิด วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วงเล็บปิดค่ะ เครื่องหมายต่อไป เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ หรือนักเรียนจะชอบเรียกว่าเส้นใต้นะคะ เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่เราต้องการเน้นเป็นพิเศษนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รักนะคะ ในนี้ครูทำสัญญาประกาศนะคะ ไว้ที่คำว่า ยืนเฉยๆเขาก็รัก แสดงว่าครูเน้นคำว่า ยืนเฉยๆเขาก็รักนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายอัญประกาศค่ะ เราจะใช้เครื่องหมายนี้ในการเขียนคร่อมคำพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้องพูดว่า คุณพ่อคะหนูอยากเรียนเก่งๆค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศก็จะไปปรากฏที่คำพูดนะคะ ก็คือ หนูอยากเรียนเก่งๆค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่ายัตติพังนะคะ ใช้ขีดระหว่างคำที่ต้องการเขียนแยกพยางค์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สาธารณประโยชน์นะคะ เราก็จะเขียนแยกพยางค์ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเสมอภาคนะคะ หรือนักเรียนมักจะคุ้นชินกัน และเรียกกันว่าเท่ากับนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้เขียนขั้นกลาง ระหว่างข้อความที่มีความเท่ากันนะคะ เรามักจะเจอเครื่องหมายนี้ในวิชาอะไรคะวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นี่เลยนะคะ วิธีอ่านนะคะ เราก็จะอ่านว่า1บวก1เท่ากับ2ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ จะใช้เขียนใต้คำหรือข้อความที่มีความซ้ำกันนะคะ ยกตัวอย่างตามนี้เลยค่ะ วิธีอ่านนะคะ ก็จะอ่านแบบนี้นะคะ อสุรี แปลว่ายักษ์ ไพร แปลว่าป่านั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายไปยานน้อยนะคะ ใช้เขียนท้ายคำที่ยาวๆนะคะ เพื่อละข้อความที่เรารู้กันอยู่แล้วให้มันสั้นลงนะคะ แต่ว่าเวลาอ่านเราจะต้องอ่านคำเต็มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้เลยค่ะ คำนี้เวลาอ่านเราจะอ่านกันยังไงคะ เราจะต้องอ่านว่ากรุงเทพมหานครนะคะนักเรียน เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าไปยานใหญ่นะคะ หรือที่นักเรียนมักจะเรียกกันว่า9ล9นั่นเองนะคะ เพื่อให้จำง่ายๆใช่ไหมคะ เครื่องหมายนี้จะใช้เขียนท้ายข้อความที่มีต่อไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะ หรือใช้เขียนไว้ตรงกลางข้อความก็ได้เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ที่สหกรณ์โรงเรียนมีสินค้าหลายอย่างเช่น ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด และต่อท้ายด้วยเครื่องหมายไปยานใหญ่นะคะ วิธีการอ่านก็คือที่สหกรณ์โรงเรียนขายสินค้าหลายอย่าง เช่น ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด และอื่นๆนะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่เครื่องหมายไปยานใหญ่ไปอยู่ตรงกลางนะคะ ตามนี้เลยนะคะ วิธีอ่านเราจะอ่านว่า ก ละถึง ห นั่นเองนะคะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะใช้แสดงอัตราส่วนร้อยละนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันปาล์มแท้ 100% นั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าไม้ยมก นักเรียนคงจะคุ้นชินกับเครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายนี้นะคะจะใช้เขียนหลังคำที่เราต้องการอ่านซ้ำเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคนี้ อ่านว่า น้องน้องกินข้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าจุลภาคนะคะ จุลภาคจะใช้เขียนคั่นคำ ตัวเลข หรือข้อความนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นี่เลยค่ะ เราจะอ่านว่า 2,300 นะคะ และอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ใช้เขียนคั่นคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ เป็ด หมู นะคะ นักเรียน เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าจุดไข่ปลานะคะ เครื่องหมายนี้จะใช้เขียนไว้เพื่อเว้นช่องว่างให้เติมคำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะอ่านว่า อุปสรรค หมายถึงจุดจุดจุดนะคะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าทวิภาคนะคะ เครื่องหมายนี้จะใช้เขียนแสดงอัตราส่วน มาตราส่วน หรือสัดส่วนนะคะ ยกตัวอย่างนี่เลยค่ะ อ่านว่านะคะ มาตราส่วน 1 ต่อ 1,000 นะคะ เครื่องหมายต่อไปค่ะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายทับนะคะ จะใช้เขียนคั่นตัวเลขเพื่อแบ่งความหมายของตัวเลขนั่นเองค่ะ นักเรียนมักจะเห็นทับที่ไหนบ้างคะ ที่อาคารเราก็มีใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 และที่จะเห็นได้บ่อยๆก็คือบ้านเลขที่ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น บ้านเลขที่1/20 นะคะ เย้ เครื่องหมายสุดท้ายแล้วนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าทัณฑฆาตนะคะ ทัณฑฆาตจะไปปรากฏบนตัวอักษรที่เราไม่ต้องการออกเสียงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้เลยค่ะ คำว่าการ์ตูนนะคะ ทัณฑฆาตไปปรากฏบนรอเรือ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอ่านออกเสียงรอเรือนะคะนักเรียน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจกับบทเรียนนี้นะคะ แล้วนำไปทำแบบฝึกหัดและระบายสีให้สวยงาม คุณครูรอตรวจอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย